สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ครูหนูเพียรสิพาท่านผู้ชมไปเก็บผักข้างบ้านนะคะ ไปกินกับป่นกับแจ่วค่ะ ป่นแจ่วพร้อมแล้วข้าวเหนียวพร้อมแล้ว ขาดแต่ผักนะคะ เป็นผักปลอดสารพิษ ที่ครูหนูเพียรปลูกเองค่ะท่านผู้ชม ไปเก็บผักนำกันเลยค่ะ เริ่มจากหมักแข้งนะคะ เก็บบ่หลายค่ะ กินสองคนแบบว่ากินแล้วให้มันเมิดพอดี อย่าอย่าให้มันเก็บใส่ตู้เย็นนะนะแล้วแล้วแข้งกำลังพอดีกิน ผักกาดหิน เอาสองกานกับพอ กานใหญ่แฮง นี่ค่ะผักกาดหิน ผักกาดหินต้นนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะ เพิ่นงามแฮงค่ะ นี่เป็นดอกเลยค่ะ เป็นดอกแล้วทยอยเป็นดอกกันไปนะคะผักกาดหินนะเวลาเก็บกินก็ค่อยเก็บทีละเล็กละน้อยนะคะนี่ไปก็ยังเก็บกินได้อยู่ จักหน่อยก็สิเริ่มเซาเก็บแล้วค่ะให้ใบเพิ่นให้ใบเพิ่นไปเลี้ยงดอกนะคะถ้าเก็บออกเบิดก็เดี๋ยวดอกจะบ่สมบูรณ์นะคะ ผักกาดหินกอนี้นะคะที่เคยเฮ็ดคลิปค่ะ มื้อนี้ช่วงนี้นะคะ เพิ่นกะเป็นหน่วยแล้วค่ะท่านผู้ชมออกดอกออกผลแล้วนะคะกะสิเก็บไว้เฮ็ดแนวนะคะ เก็บไว้เฮ็ดแนวนี่ค่ะ ดีว่าบ่มีบงมีหนอนมากินค่ะ ให้ดอกมันแห้งก่อนแล้วค่อยเก็บเมล็ดนะคะ ได้หลายอยู่ค่ะ มะระขี้นกนี่ค่ะ เก็บใบเด็ดยอดนำก็ได้บ่ให้ไปไกลเพิ่นเกิดอยู่กระถางก็เลยหน่วยบ่ใหญ่มะระขี้นกนี่ก็เกิดแล้วเกิดเลยอีหลีคันมีในสวนแล้วเพิ่นก็สิต่อยอดไปเรื่อยๆหน่วยเพิ่นหล่นลงพื้นแล้วก็เกิดอยู่เรื่อยๆนะคะ กินกับป่นกับแจ่วได้ค่ะ ผักกูด ผักกูดนี่ก็แซ่บกรอบนะคะกินกับแจ่วนี่ค่ะผักกูด ผักกูดนี่มีอยู่ทุก ทุกตารางนิ้วของสวนก็ว่าได้เนาะ มีตลอด ได้แล้ว ผักอ่อมแซบค่ะ ผักอ่อมแซบ นี่ค่ะ กินกับป่นกับแจ่วได้ มะเขือค่ะ มะเขือเปราะ ต้องใส่กรรไกร มะเขือต้นนี้ก็หน่วยใหญ่ค่ะ มะเขือเปราะค่ะท่านผู้ชม กินบ่ทัน เออ พอดีเอาไว้เฮ็ดพันธุ์นะคะ มะเขือเปราะต้นนี้นี่ สุดยอดเลย แบบว่ากรอบ กรอบหวานนะคะ มะเขือเป็นมะเขือที่กินง่ายแฮง นี่ค่ะ ต้นนี้อีก ต้นน้อยๆเล็กๆก็เป็นหน่วยนะคะ ช่วงนี้มะเขือเปราะบ้านครูหนูเพียรก็เหลืองหมดแล้วค่ะ ต้นใดก็เหลืองหมดแล้วนะคะ แต่ก่อนนี่โอ้ยหลาย บ่ได้เฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะ มะเขือต้นนี้ดกค่ะ ดกนะคะ กินแทบบ่ทันเลย เป็นมะเขือพันธุ์เดียวกับต้นเมื่อกี้นี่ค่ะ เป็นมะเขือเปราะที่น่าเอาพันธุ์มากๆเลย เพราะว่าลูกโตนะคะ ลูกโตกรอบอร่อย เป็นมะเขือที่บ่หืนนะคะ หวานกรอบค่ะ ผักอ่อมแซบมีอยู่ทุกที่ของสวนนะคะ มะตูมซาอุค่ะ อันนี้ก็กินกับลาบก็ได้นะคะ อันนี้เป็นพืชที่ดูแลง่ายโตไวขยายพันธุ์ก็ง่ายนะคะ มะตูมซาอุ ผักกระโดน แห้งตัดแห้งแตกค่ะ ผักกระโดน นี่ค่ะ ตัดเลย อันนี้ก็เป็นใบบัวบกนะคะ ผักหนอกซาอุ เออ คิดออกละ ผักหนอกซาอุ ก็เอาบ่หลายค่ะ อันนี้นี่เคยออกคลิปไปแล้วเนาะ นี่ค่ะ ขยายพันธุ์ไปกะตัดออก เพิ่นก็เกิดขึ้นมาอีกนะคะ เราก็เก็บได้เลย เด็ดเอาเลยค่ะ ไปกินกับป่นกับแจ่วได้เลย สุ ไอ้ส่วนที่มันสูงขึ้นมานะ เก็บบ่หลาย เก็บหลายก็กินบ่หมด นี่ค่ะ กินกับป่นกับแจ่วได้ เรียบร้อยแล้ว อยากได้ผักขะเม็กอยู่แต่ว่ามันเฒ่าแล้วเนาะ มันแก่แล้ว มาช้าโพด ก็บ่เป็นหยัง เอาแค่นี้ก็หลายละค่ะ อ้าว เรามาสรุปนะคะว่าได้ผักอิหยังแหน่ มากินกับป่นกับแจ่วเนาะ ไปเก็บผักกับครูหนูเพียรนะคะท่านผู้ชม คันอยู่ใกล้กันคือสิได้เอาไปฝากกันอยู่เนาะ อ่า เริ่มจากบักแข้ง ก็ได้บักเขือเปราะมาสองหน่วย บักแข้งมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็ มีผัก มะระขี้นก เก็บเอาใบเอายอดมันมานะคะ แล้วก็ อันนี้เอิ้นว่าผักกรูดนะคะ มะระขี้นกนี่ขม มะเขือเปราะออกหวานหวานกรอบกรอบ อันนี้ออกคืนคืนได้ทุกรสชาติเลยค่ะ อันนี้นี่กับ จืดจืดมันมันนะคะ อันนี้ผักกูดจืดจืดมันมันคล้ายๆผักบุ้งนะคะ รสชาติเพิ่น แล้วก็ผักกาดหินนะคะ ก็มีรสชาติเฉพาะตัวของเพิ่นก็มีหินหินคล้ายๆวาซาบินะคะ อันนี้เป็น ผัก อ่อมแซบนะคะ ผักอ่อมแซบ อุดมด้วย แร่ธาตุอาหารต่างๆนะคะ คล้ายๆรสชาติคล้ายๆผักบุ้งนะคะ นี่ลวกใส่ มาม่าก็ดีค่ะ อันนี้คือ เดี๋ยวเด้อ อันนี้คือมะตูมซาอุ นะคะ เพิ่นจะเป็นหื้นๆแหน่คือใบบักตูมนี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่า คือสิแม่นมีที่มาจากซาอุนะนะ เป็นเมืองนอกเนาะ มะตูมซาอุ ครูหนูเพียรก็คิดอยู่ว่าเออเป็นหยังคือมีหยังอิหยังซาอุหลายๆอย่าง สมัยนั้นเนาะคนไทยก็จะไปทำงานซาอุนะ สงสัยสิไปได้มาจากซาอุ อันนี้ก็ผักกระโดน ผักกระโดนนี่บ่ต้องต้องสงสัยที่มาหรอก อ่า อยู่คู่บ้านคู่เมืองกันมา ครูหนูเพียรปลูกไว้ตั้งแต่พร้อมบ้านนะคะ ตั้งแต่พร้อมปลูกบ้าน ก็มันจนเป็นดอกเป็นหน่วยหล่นลงมาก็เป็นอันนี้เป็นเบี้ยมันนะคะ ต้นใหญ่มันก็อยู่หน้าบ้านหั้นแหละ อันนี้ก็คือ ผักหนอกซาอุนะคะ นี่ซาอุอีกแล้ว ก็คือได้มันบ่แม่นพันธุ์พื้นบ้านเรานั่นนะ นะคะ แต่ว่าก็กินได้ กินได้กรอบหอม รสชาติของ หอมรสชาติของผักหนอกคือกันนะคะ นี่ค่ะ เอาไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็กินกับป่นกับแจ่วได้นะคะท่านผู้ชม ค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองไปปลูกเบิ่งเด้อ มีหลากหลายนะคะ ปลูกใส่กระถางก็ได้ บ่จำเป็นต้องมีที่ทางมากมายนะคะ จั่งมะเขือเปราะนี่ก็ปลูกใส่กระถางนะคะ มะแข้งนี่ก็ปลูกได้ ทุกอย่างที่ครูหนูเพียรเว้ามานี่ ปลูกใส่กระถางได้หมดแม้แต่ผักกระโดนนะคะ ก็ปลูกใส่กระถางได้ เราก็บ่จำเป็นต้องเป็นต้นใหญ่ใหญ่ก็ได้นะคะผักกระโดน ต้นน้อยน้อยเตี้ยเตี้ยแล้วมันก็รดน้ำอยู่เรื่อยเรื่อยเพิ่นก็สิออกยอดให้เราได้อยู่ตลอดเวลานะคะ ค่ะ หวังว่าท่านผู้ชมก็จะได้แนวคิดนะคะ ตาม ตามที่เห็นคลิปครูหนูเพียรเนาะ โอ้ ไปเฮ็ดเบิ่งก่อนนะเนาะ พอได้เก็บกินนะคะ บ่ต้องไปตลาดค่ะ เจาะแจ๊ะอยู่ข้างสวนมีหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ค่ะก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูหนูเพียรได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆมาต้อนมาฝากท่านผู้ชมอยู่เรื่อยๆนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ